ความจริงไม่มีอะไรให้เรารู้ตั้งแต่แรกนั่นแหละ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ตอนนี้ก็ สามทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ พอดีเพิ่งกลับมาจาก ชัยภูมินะครับ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะ ปกติจะไลฟ์สด ทุกวันนะฮะ วันนี้ก็ต้องขออภัยนะฮะ เพิ่งกลับมาถึง ก็เลยอยากจะมาพูด อ่า สนทนาธรรมกับ กัลยาณมิตรสักเล็กน้อยนะฮะ ก็พอดีวันนี้ไปที่ชัยภูมินะฮะ ไปธุระแล้วก็ ไป กราบแม่ ชีแก้วนะฮะ ขอโอกาสให้ท่าน อธิบายธรรมะนะครับ ท่านก็ เมตตานะครับ ให้โอกาสได้ รับฟังนะฮะ <coughs> แต่เนื่องจากมีเหตุ บางประการนะฮะ เป็นส่วนตัวของท่าน ที่ไม่ให้สามารถที่จะ เผยแผ่ได้นะฮะ ก็เลย ท่านก็ เมตตา เล่าให้ฟังนะฮะ ธรรมะของแม่ชีแก้วคือ เป็นระดับที่ ธรรมดาที่สุดแต่ ไม่ธรรมดานะฮะ ในที่นี้คือไม่ธรรมดาคืออะไรครับ มันแฝงไว้ด้วยนัยยะนะฮะนัยยะ <coughs> สัจจะความจริงนะฮะ ที่พูดภาษาธรรมะง่ายๆเข้าใจง่ายๆ นะครับ ไม่ต้องมีภาษาอะไรเยอะแยะ ผมพูดอยู่ตลอดว่า ภาษาบทบังปัญญา ยังใช้ได้ตลอดนะครับ เนี่ย ท่านก็ อธิบายให้ฟังถึงเรื่องง่ายๆ กับการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ ก็ทั่วไปเบสิกก็คือดูตัวเอง อยู่กับความรู้สึกตัวเนี่ยทำตัวเองให้มัน จบก่อนนะฮะ แล้วค่อยไป สอนผู้อื่นนะ ท่านก็ให้โอวาทมา ก็น้อมรับฟังท่านนะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วผมไม่มีอะไรมา สอนใครนะผมไม่มีวาสนาตรงนั้น ผมแค่มาชี้อะไรบางอย่างเท่านั้นเอง ให้ ทุกคนได้เห็นสภาวะที่มันอยู่ในตัวของตัว ทุกท่านเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ย เพราะมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกหรอก ธรรมะ ที่มันมี ก็เพราะ อะไรฮะ สังขารปรุงแต่งหรือความคิดปรุงแต่งนั่นแหละ สัญญาที่จำมานั่นนะ ก่อนที่จะมีสัญญาก่อนที่จะมีสังขาร ก่อนที่จะมีวิญญาณ มันไม่ได้มีอะไรเนี่ย คอนเซปต์ของผมก็คือ หยุดให้สนิทพิชิตความว่างนะฮะ หยุดให้สนิทที่นี้ก็คือ หยุดให้สนิทก่อนที่จะคิดปรุงแต่งนั่นแหละ หยุดในที่นี้ก็บางคนก็อาจจะพูดว่า เห็นการเกิดของความคิดนั่นแหละนะ แต่ไม่ได้ห้ามความคิด นะ ความคิดห้ามไม่ได้นะฮะ ความคิดเป็นเรื่องของขันธ์ห้านะห้ามไม่ได้ มันคิดทั้งวี่ทั้งวันแต่ ให้เราเห็นความคิดที่มันกำลังปรุงแต่ง ทั้งดีทั้งไม่ดีนั่นนะฮะ ตรงนี้ที่เราจะต้อง โฟกัสแล้วก็เห็นมันนะฮะ เห็นในที่นี้ก็คือเห็นการเกิดของมันนั่นแหละ พูดชัดๆผมบอกว่า ความคิดนี่มันเร็วกว่าสายฟ้านะฮะ เพราะฉะนั้น การที่จะรู้ทันความคิดได้มันต้องเห็น มันต้องมีสถานของสติก่อน เมื่อไม่มีฐานมันก็จะ มีอะไรมากระทบมันก็จะ เกิดเวทนาสัญญาจำ คิดปรุงแต่งไปเลยนั่นนะฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้แหละครับ ก็ถ้าใครอยาก ฟังธรรมะของแม่ชีแก้วก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับใน ในคลิปนะฮะ แต่ส่วน คลิปใหม่ ท่านก็ เมตตาบอกว่า ให้รอสักพักก่อนให้ทุกอย่างมัน สมมุติมากกว่านี้สักหน่อย ก็คือสมบูรณ์มากกว่านี้สักหน่อย นะฮะ ท่านก็จะเมตตา ปล่อยให้ฟังนะฮะ ท่านบอก ได้ฟังแน่นอนนะ บางทีนะฮะ บางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องรอเวลา นะ เหมือนการปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าไปรออย่าไปคิดตามคนอื่นว่า ทำไมเขาพูดสภาวะแบบนี้ทำไมเราไม่เจอสักที ไม่ต้องไปคิดนะฮะ มันถึงเวลามันจะ ถึงเองผมถึงบอกว่า เวลาฟังผมเนี่ยอย่าไปคิดตามนะฮะ ให้เห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่มันอยู่ในใจของตัวเอง นั่นนะฮะ เมื่อไปคิดตาม ท่านก็จำเป็นสัญญาพอจำเป็นสัญญาก็ไม่ ไม่จบท่านก็จะจำแล้วก็ไปยึดเอาตรงนั้น อยากบอกว่าสวะสภาวะธรรมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไปยึดนะ เอาตรงนี้ก่อนนะเอาให้ฐานให้มันแน่นก่อน เมื่อมั่นใจว่าแน่นนะฮะ เดี๋ยวมันจะ โป้งเองนะฮะ ไอ้โป้งตัวนี้ก็อย่าไปจำไว้เป็นสัญญานะฮะ ทันความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งเมื่อไหร่ก็ ปุ้มเมื่อนั้นแหละนะ มันกำหนดเวลาไม่ได้หรอกครับ ขอแค่ท่านมีความเพียรนะ วิริยะ นะฮะ อันดับแรก ก็คือมีความเพียรก่อนนะฮะ หรืออินทรีย์ห้าพละห้านั่นแหละ มีอะไรบ้างผมไม่ต้องพูดไปหาดูเอาฮะ หรือมรรคมีองค์แปดนั่นแหละตัวเดียวกันนะฮะ ไปหาดูเอานะ เริ่มจาก สัมมาวาจาก่อนนั่นแหละ จนไปถึง สติสมาธิปัญญานั่นแหละ เอาตรงนี้ก่อนให้มันแน่นก่อน อยู่กับการรู้สึกตัวทั่วพร้อมก่อน ทำอะไรรู้ ไม่ต้องไปจำนะที่ผมพูด เอาตรงนี้ก่อน มีฐานของสติ แล้วทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น ถ้า เอ๊ะผมก็รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่นะ แต่ทำไมผมยังไม่ คืบหน้าไปไหนมาไหนเลย ก็ทักมาครับ เบอร์โทรมีอยู่ทาง ด้านบนนะ ก็ ขอขอบคุณนะท่านที่ เข้าถึงนะฮะ สัจจะความจริงหรือหมดสิ้นสงสัยนะ แค่ฟังและจะจับไปเป็นสัญญา ให้เห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่มันกำลังจะปรุงแต่งออกไปข้างนอกนั่นน่ะ ถ้ามันไปข้างนอกก็รีบกลับมานะรีบกลับมาดูใจตัวเอง เนี่ยธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้แหละ ติดสมมุติบัญญัติมาก แต่ไม่รู้จักภาวนา ก็ยากที่จะเข้าถึงได้นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ สั้นๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ท่านเมตตาแน่นอนนะแม่ชีนะ ก็ ปกติเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันทุกไลฟ์วันอาทิตย์เอ่อทุกวันนะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับเวลาเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงกว่าแล้วก็ช่วงเย็น หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มกว่านะฮะถึงสามทุ่มนะฮะ แล้วแต่ ช่วงเย็นก็จะเป็นการสนทนาธรรมนะฮะเอา ท่านที่มีความรู้นะฮะ หรือท่านที่มีประสบการณ์ นะฮะมา อธิบายให้ฟังนะครับ ฟัง แล้วอย่าไปคิดตามนะฮะ ฟังตรงนั้นจบตรงนั้นฟังตรงนั้นจบตรงนั้นนะอะไรที่มันนั่นมันจะ เข้าใจเองนะมันจะเออเองหรอกนะฮะ คลิปนี้ก็คงสั้นๆแค่นี้ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ